นี่เป็นไงเรียบร้อยสุดยอดไปเลยนะครับผมไอเทม จะส่งเข้าในห้องแต่งตัวนี่เรียบร้อยเป็นไงอย่างเท่ ก็เอาละครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเป็นกิจกรรมชุดนะครับผมชุดว่ายน้ำนะครับผมชุดว่ายน้ำลายปีกนกนั่นเองโอ้โหโคตรเท่โคตรสุดโคตรแรงเลยทีเดียวนะครับผมนะโคตรแรงเลยทีเดียวพี่บอกเลยนะครับผมนะอ่ะนะครับใครที่พลาดกิจกรรมนี้พี่บอกเลยว่าโคตรพลาดเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมนี้เนี่ยกว่าจะกลับมาอีกก็น่าจะเกือบปีนะครับผมเออรีบมาสุ่มกัน นะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกนะว่าหมดกันกี่เพชรนะครับผมต้องสุ่มวิธีไหนถึงประหยัดที่สุดนะครับถึงจะประหยัดที่สุดคลิปนี้พี่ก็จะมา รีวิวให้ดูนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับว่าเล่นยังไงนะครับหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะไปสอนหาเพชรก่อนนะครับว่าหาเพชรยังไงนะครับถึงจะมาสุ่มกิจกรรมนี้ได้นะครับเออเราต้องหาเพชรกันก่อนนะครับเออไม่ต้องสงสัยนะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปหาเลยนะครับผมก็เราไปหาในเว็บนี้เลยนะครับมาลองดูซิว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับเป็นเว็บเติมฟรี ดอทคอม นั่นเองลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมพี่ทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครอยากเข้าไปสุ่มเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้นนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเข้ามาทีแรกนะครับให้เรา สมัครสมาชิกกันก่อนนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยหรือว่าเชื่อมต่อ Facebook ก็ได้นะครับจากนั้นให้เรากดมาที่ฝากถอนนะครับระบบเติมเงิน Wallet นั่นเองนะครับก็ ตัวอย่างอยู่ข้างล่างเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับก็คือใส่เลขอ้างอิงตรงนี้นะครับถ้าเราโอนแล้วนะครับผมนะก็เบอร์นี้เท่านั้นครับสำหรับใครที่ เติมไม่เข้านะครับผมก็รอเติมใหม่ หนึ่งถึงสาม นาทีก็จะเข้าเองนั่นเองนะครับพอเราเติมเสร็จก็มาที่เล่นเกมได้เลยนะครับผมเนาะก็มีเกมเกมนึงอยู่ก็คือลุ้นรับเพชร Free Fire นั่นเองนะครับเรากดเข้าไปเลยป๊าบเข้าให้นะครับก็จะมีในส่วนรางวัลใหญ่ที่สุดก็คือ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพชรเลยโอ้โหโคตรสุด นะครับบอกเลยว่าโคตรสุดเลยนะครับสำหรับรางวัลใหญ่นะครับมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเริ่มต้นที่สิบเครดิตหรือสิบบาทเท่านั้นโอ้โหโคตรถูกอ่ะจริงๆนะครับบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับผมถูกจริงๆนะครับ เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย เวอร์ เฮ้ย เมื่อวานก็สองทีออกแล้วเฮ้ยวันนี้ทำไมทีแรกออกเลยอ่ะเฮ้ยเกิน น่านไงเรียบร้อย ว่าแล้วดวงดีแต่ครั้งแรกเป็นไงล่ะเกลือเลย สุดไหมล่ะ ดวงดีแต่ครั้งแรกดวงที่สองเรียบร้อยเป็นไงพี่บอกแล้วเอาได้อยู่ได้อยู่ห้าร้อยสิบเจ็ดเพชร โอ้โหวันนี้ดวงโคตรดีอ่ะเฮ้ยครั้งแรกออกอ่ะเฮ้ยมันเกินไปเว็บเนี้ย ครั้งแรกออกเลยเหรอเฮ้ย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  ห้าร้อยสิบเจ็ดเพชรสองรอบไปเหรอเฮ้ย เฮ้ยดวงโคตรดีอ่ะวันนี้วันนี้โอ้โห พี่ทำบุญกับอะไรมาวันนี้ทำไมดวงโคตรดีเลยเออเออเฮ้ยเกลือ ต้องมีเกลือบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับผมมาโอเคนะครับผมก็ก็มีเกลือตอนนี้กำไรกำไรโคตรเยอะบอกเลยอ่ะบอกเลยอ่ะพี่น้อง เอ้ยเอ้ยโอเคพอละไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้เยอะละมาจากนั้นพอเราได้กำไรแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้พี่มีกำไรอยู่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เครดิตนะครับจากนั้นกดกดมาที่ถอนนะครับเราจะมาถอนเป็นเงิน wallet นะครับตรงนี้นะครับคลิกตามพี่ได้เลยนะครับผมก็จะมีให้เลือกเลยหนึ่งเอห้าสิบหนึ่งร้อยสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันนั่นเองเลือกไปที่ หนึ่งพัน เลยพี่แนะนำถอนแต่กำไรออกนะครับเพราะว่าเรามีกำไรอยู่แล้วนะครับถอนแต่กำไรออกแล้วก็ใส่ใส่ <laughs> ใส่ชื่อนามสกุลจริงนะครับแล้วก็เบอร์ wallet เรานั่นเองนะครับก็ใส่ไปแล้วก็จะมันจะเข้าไปใน True Wallet เราเลยนะครับ True Wallet เราเลยหนึ่งเครดิตเท่ากับหนึ่งบาทนั่นก็หมายความว่าพี่ได้ทั้งหมด หนึ่งพัน บาทเลยนะครับโอ้โหถ้ามาซื้อเพชรเนี่ยก็ได้โอ้โห สามสี่พันเพชรเลยนะ เออลงทุนแค่สิบบาทอ่ะเออโคตรถูกโคตรคุ้มนะครับก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับผมวันนี้ดวงพี่โคตรดีว่ะเฮ้ย สุ่มทีเดียวแม่งออกนะครับผมแล้วก็ได้รางวัลรองใหญ่ด้วยโอ้โหคุ้มจัดจัดเว็บนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเป็นเว็บเติมฟรี ดอท คอม นั่นเองนะครับอย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับผมเนาะโอเคมานะครับก่อนจะไปสุ่มกันนะครับก่อนจะไปดูกิจกรรมในส่วนตัวนี้กันเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่พามาอัปเดตกิจกรรมในส่วนนี้ก่อนนะครับใครที่ ยังไม่มานะครับผมอ่าร่วมทีมสำรวจของฉันนะครับก็รีบเข้ามากดเชิญเพื่อนเข้าเป็นทีมแบบนี้นะครับเพื่อกดรับ ขวดตัวอย่างนั่นเองนี่เห็นไหมสุดยอดไปเลยนะครับนี่รับขวดตัวอย่างแล้วก็พอรับเสร็จแล้วกดใหม่นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับอ่าเชิญใครมาก็ได้เห็นไหมอ่ากดเชิญไปเลยนะครับผมอ่ากดเชิญไปเลยหรือว่ากดแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เชิญไป เชิญให้เขาเข้ามาเล่น ตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเรามันจะจับเวลาถอยหลังตรงนี้เห็นไหมอ่าหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อจะได้รับเป็น ขวดตัวอย่างสีแดงนั่นเองนะครับขวดตัวอย่างสีแดงเพื่อจะมาแลกของรางวัลตรงนี้นี่เห็นไหมก็คือถ้าเราได้หกร้อยขวดเนี่ยก็คือเราจะได้เป็นปืน เอส เค เอส นั่นเองนะครับถาวรเลยนะครับย้ำว่าถาวรเลยนะครับโคตรดีสำหรับกิจกรรมนี้โคตรดีเป็นกิจกรรม ภารกิจล้มยักษ์นั่นเองนะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็อยู่ในส่วน Lucky Royale นะครับอยู่ในส่วนตู้สุ่มนั่นเองนะครับอยู่ในตู้สุ่มตรงนี้เลยนะครับนี่เออเป็นการกลับมาของชุดนะครับยากุซ่านั่นเองโอ้โหโคตรเท่โคตรแรงมันฟักเกอร์นะครับพี่ก็เรียบร้อยอ่ะน้องๆพี่ก็ได้ไปหมดแล้วอ่ะเออนะครับพี่ก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับผมกดย้อนมาดูได้เลยนะครับพี่ทำคลิปไปแล้วนะครับเออออกแบบ ทีเดียวแม่งได้ได้ทรงผมอ่ะเนี่ยทีเดียวพี่ได้อ่ะบอกเลยหกสิบเพชรอ่ะโคตรสุดอ่ะเออ โคตรสุดบอกคำเดียวว่าโคตรสุดสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะครับมา โอเคนะครับถ้าใครอยากได้เพชรพี่ลืมบอกเลยนะครับสำหรับกิจกรรมแจกเพชรเหมือนเดิมนะครับกติกาในช่องเหมือนเดิมเลยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีคอมเมนต์ที่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าครบ หนึ่งหมื่น วิวเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งเลขบัตรกันหน้าไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับสองรางวัลเน้นๆแจกกันฟรีๆนะครับผมมีสิทธิ์ได้ ยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวพี่จะมีลงอีกหนึ่งคลิปนะครับคือสอนรับของฟรีนั่นเองจะเป็นรับของฟรีอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคไหมเราไปดูการสุ่มกันดีกว่าว่าจะหมดกี่เพชรนะครับผมว่าจะใช้วิธีไหนประหยัดที่สุดถูกที่สุดนั่นเองนะครับเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับมาแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับเทพบุตรซัมเมอร์นั่นเองนะครับผมจุติความหล่อระเบิดความฮอสนั่นเองนะครับมาเรากดเข้าไปดูกันเลยนะครับในส่วนกิจกรรมนี้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับจะเล่นยังไงนะครับไปดูกันเลยนี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เทพบุตรซัมเมอร์นั่นเองนะครับโอ้โห สะสมเป็นโทเค็นนะครับหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชรห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองนะครับก็ในส่วนของรางวัลเนี่ยก็สามารถย่อยได้ด้วยนะครับผมเนาะก็น้องๆเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมมากิจกรรมนี้ก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายมีกระทะแตงโมด้วยนะครับแล้วก็มีลูกแก้วด้วยนะครับแต่รางวัลใหญ่สุดก็จะเป็นในส่วนเซตซีไซส์นะครับแองเจิลชายนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเปิดหัวด้วยหนึ่ง ครั้งก่อนเลยละกันนะครับโอ้โหเรียบร้อยเกลือจัดประหลัดบอก นะครับมาห้าครั้งจัดไปเต็มระบบ โอ้โหทำไมออกยากจังวะเนี่ยทีละหนึ่งร้อยเลยนะเนี่ย ไปเรื่อยๆครับผมเฮ้ยมาแล้วหนึ่งโทเค็นโอ้โหออกไวจัด ออกไวจัด ไป พึบ เฮ้ยโอ้โหเกลือจัดไป ไปครับไปยาวๆครับไม่แจ้งเตือนครับไปเลยครับ โอ้โหเกลือเกินเดี๋ยวค่อยย่อยเดี๋ยวค่อยย่อยให้เหลือสักห้าพันเพชรเดี๋ยวพี่ย่อยนะครับผมไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสองครับสอง สองครับ ย่อยไปเลือกทั้งหมดแล้วย่อยไป โอ้โหไม่ได้ว่ะย่อยได้ไหม เออคือน่าเสียดายเอ้ยย่อยได้อีกอยู่ไป เฮ้ยมาสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเพิ่งหมดไปเท่าไหร่วะไม่นิดเดียวอ่ะเฮ้ยเอาเอาเรื่องเอาเรื่องอีกสองโทเค็นอีกสองโทเค็นต้องมาแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอีกสองโทเค็น เฮ้ยพี่ว่าต้องย่อยแล้วว่ะเยอะละต้องย่อยละมาโอ้โหเกลือเกิน <laughs> ย่อยสักทีได้ไหมย่อยไปย่อยไปปึ๊บโอ้โห ไป เฮ้ยอีกสองโทเค็นเฮ้ย อีกสองโทเค็นโอ้โหหมดไปกี่ไปกี่ร้อยแล้ววะเนี่ย จากห้าพันสาม เอ่อไป เฮ้ย มาดิ โอ้โหกดหนึ่งร้อยไม่ออกเลยว่ะเฮ้ยเกิน เกิน เกินไปนะลูกพี่ โอ้โหเกินเกินเกิน เฮ้ยไม่ออกว่ะเดี๋ยวกดหนึ่งครั้งก่อนเฮ้ยเกินไปเกินไป ไป จะหมดกี่พันเพชรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ออกอ่ะเฮ้ยดูดิ เฮ้ยอีกสองโทเค็นน่ะ เฮ้ย เกิน เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ย่อยก่อนย่อยก่อน เฮ้ยเฮ้ยมันมัน สามโทเค็นแรกอะออกโคตรง่ายเลยนะแต่พอแบบเหลือสองโทเค็นข้างหลังอะแม่งแบบ ออกโคตรยากอะ จะหมดไหมเนี่ยห้าพันเพชรเนี่ยเฮ้ย ยังไงเนี่ยเฮ้ย <laughs> สามพันแปด เพชรกู เฮ้ยทำไมออกยากจังวะเฮ้ยเกิน เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไปเหลือสามพันห้าสามพันสี่ละเฮ้ยเกิน เฮ้ยได้หน้ากากอะไรมาวะเฮ้ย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 เอานะแล้วส่งเข้าห้องแต่งตัวก่อนเออโอเคแล้วก็ย่อยอันนี้ย่อยที่เหลือ เห็นไหมมันย่อยได้นะครับโอ้โหเกลือเกิน จะหมด สองพัน เพชรแล้วเนี่ย สองพัน เพชรกำลังจะหมดแล้วอีกสองร้อยเนี่ยเฮ้ยมาดิ โอ้โห สองพันสามละเนี่ยพี่หมดไป สองพันสาม ละ ย่อยไป เฮ้ยดูดิน้องๆดูดิโอ้โหเกลือเกิน เกลือเกิน เฮ้ยอีกสองโทเค็น เฮ้ยพี่ว่ามันเกินไปว่ะเฮ้ยไม่รู้อ่ะเอามันหมดอ่ะวันเนี้ยมา เอาสิวะ ไม่ได้ก็ลองดูเอาสิวะใครมันจะแน่กว่ากันวะดูดิ เฮ้ยเกิน แล้วส่งนี้เข้าห้องแต่งตัวก่อนละกันเฮ้ย พี่ว่ามันเกินว่ะเฮ้ย เฮ้ย อีกโทเค็นเดียวโอ้โหหมดกี่พันวะเนี่ย เฮ้ยโทเค็นเดียวมาดิเอ้ย เหลือสองวันนี้แล้วคุณจะหมดเพชรไหมเนี่ย เฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเกิน ย่อยก่อนย่อยก่อนเผื่อนมา ดูดิ <laughs> ย่อยยังไม่มา มา อือแกเกิน มาสักทีดิ โอ้โห ตัวเคียนเดียวโอ้โหออกโคตรยาก ดูดิเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเฮ้ย เฮ้ยห้ายังห้าแล้ว เรียบร้อยกดรับไปเลยละกันนี่กดรับไปเลยละกันครบแล้วครับผมหมดไป สามพันสองร้อย ครับผมโอ้โหสุดจัดนี่เป็นไงเรียบร้อยสุดยอดไปเลยนะครับผมไอเทม จะส่งเข้าในห้องแต่งตัวนะครับเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับผมมาหมดไป สามพันสองร้อย เย็ดเค motherfucker <laughs> หมดโคตรเยอะเลยว่ะ ห้องแต่งตัวไปจัดไปเต็มระบบนี่มาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงเอ้าเกือชาติสามพันสองกูสุดเกินนี่มาแล้วเป็นไงอย่างเท่กดเปิดไปเลยปึ๊บ นี่เรียบร้อยเป็นไงอย่างเท่ นี่โอ้โห นี่เป็นไงโอ้โหก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับก็สุ่มไปที่เรียบร้อยนะครับบาง คนก็ยังไม่รู้นะครับว่าพี่แจกเพชรนะครับก็อย่าลืมนะครับกติกาใต้คลิปเลยนะครับพี่ทิ้งกติกาไว้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าครบ หนึ่งหมื่น วิวเหมือนเดิมครับผมแจกบัตรเลขบัตรการีนานะครับสองรางวัลฟรีๆเลยนะครับถ้าครบเดี๋ยวพี่จะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับปักหมุดคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาสุ่มให้ดูนะครับบอกวิธีการสุ่มรีวิวกิจกรรมนั่นเองนะครับรีวิวกิจกรรมนั่นเองเดี๋ยวโค้ด Free Fire อาจจะแจกเย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอ จี เอ็ม แจกมาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกอัปเดตให้สำหรับโค้ด Free Fire ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับเป็นโค้ด skin ปืนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ อยากได้นะครับเพชรนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันคลิปตอนเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ